ตายายคิดถึงหลานก็ขับรถตรงจากศรีสะเกษมาสุรินทร์เลยจ้า ขอสารภาพว่าตั้งแต่มาทำสวนเนี่ยก็คือไม่ได้ไปหาตายายเกือบสามปีแล้วค่ะ ตายายก็ติดตามจากช่องทางต่างๆที่น้องก้อยลงโซเชียลนะคะ จนวันนี้เนี่ยอยากจะมาเจอสวนหลานจริงๆว่าเป็นยังไงเหมือนที่ถ่ายในคลิปหรือเปล่า ก็พาแก๊งวัยรุ่นมาเลยค่ะ ตายายแล้วก็น้องชายของยายนะคะ มาบุกถึงที่สวนเลย จริงๆเมืองศรีสะเกษเนี่ยก็เป็นเมืองของหอมแดงนะคะ ตายายก็คือปลูกหอมแดงมาทั้งชีวิตเลยค่ะ แต่ก็ไม่เคยปลูกแล้วก็ขายได้แบบน้องก้อยเลย เพราะส่วนมากก็จะขายให้กับพ่อค้าคนกลางค่ะ แต่พอตอนนี้น้องก้อยมาปลูกหอมเหมือนกันแต่เป็นหอมคนละสายพันธุ์นะคะ หอมที่น้องก้อยปลูกจะเป็นหอมแบ่งเลยหรือว่าหอมบัวเลยค่ะ ออกดอกปีละครั้งช่วงหน้าหนาว สายพันธุ์ที่น้องก้อยปลูกก็จะเป็นสายพันธุ์โบราณนะคะ ซึ่งขยายพันธุ์โดยการขยายต้นค่ะ ตายายเขาก็จะใช้คำพูดประมาณว่าเด็กน้อยเพิ่งเกิดเมื่อวานเองมันคือเก่งแท้ ตายายปลูกหอมขายมาตลอดชีวิตคือเฮ็ดบ่ได้คือมัน แบบที่น้องก้อยบอกพี่ๆ เอฟ ซี เสมอนะคะว่าความเก่งความถนัดของเราเนี่ยมันไม่เหมือนกัน และการตลาดของคนยุคเก่ากับยุคใหม่เนี่ยก็ไม่เหมือนกันเช่นกันค่ะ การตลาดยุคใหม่ของน้องก้อยก็คือการที่เราเนี่ยสามารถส่งตรงสินค้าของเราให้กับผู้บริโภคได้เลย โดยที่เราไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางค่ะ และที่สำคัญนะคะคือการที่เราใช้สื่อโซเชียลนี่แหละค่ะในการกระจายสินค้าของเรา กระจายแบบไหนนะหรอ ถ้าเราปลูกผักอยู่ที่สวนอย่างเดียวเนี่ยก็ไม่มีใครผ่านมาเห็นหรอกค่ะ แต่ถ้าเราถ่ายคลิปอัพคลิปลงนะคะ ให้ความรู้ให้ประโยชน์กับคนดูเนี่ย เราก็จะขายของให้คนได้ทั้งประเทศเลยค่ะ เพราะว่ามันจะกว้างกว่าการที่เราเนี่ยรอขายแค่หน้าสวนอย่างเดียว หลังจากที่เดินชมสวนกันจนอิ่มอกอิ่มใจจนเหนื่อยล้ากันแล้วเนี่ย น้องก้อยก็พาตาตายายายทุกท่านเลยนะคะ มาทานอาหารค่ะ ก็จะเป็นหมูกระทะนะคะ อาหารตามสั่งลาบก้อยต่างๆนะคะ คนอีสานเนาะขาดไม่ได้ก็คือไก่ย่างลาบก้อยส้มตำนี่แหละค่ะ กว่าจะลากยายมากินได้นะคะ ทุกคนคือยายไม่ยอมยายงอแงหนักมากยายอยากกลับบ้านนะคะ ยายบอกว่าไม่ต้องไปกินร้านอาหารหรอกยายมีข้าวเหนียวยายนึ่งข้าวเหนียวมาเยอะแยะเลย ยายจะกลับไปกินข้าวเหนียว ความจริงก็คือยายกลัวหลานเสียเงินนะคะ ยายบอกว่ายายไม่ได้มาช่วยหาสักบาท ยายไม่อยากมาทำให้หลานเสียเงิน แต่ยายลืมคิดไปว่ากว่าหลานจะโตมาได้ขนาดนี้เนี่ยยายก็มีส่วนในการเลี้ยงเหมือนกัน คุยกับคนแก่นี่คุยยากกว่าคุยกับเด็กอีกนะคะทุกคน เอาเป็นว่ามื้อนี้ทุกคน happy น้องก้อยก็ happy ค่ะ เสียเงินแค่ไม่กี่บาทแต่มันแลกกับความสุขขนาดนี้เนี่ย ซึ่งเราก็ไม่ใช่ว่าเราจะมีความสุขแล้วก็อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันแบบนี้ทุกวันนะคะ คุณค่าของเงินกับคุณค่าของความทรงจำดีๆเนี่ยมันเทียบกันไม่ได้เลยค่ะ ทานข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะได้แยกย้ายกันแล้วนะคะ ที่สวนก็ไม่ได้มีของฝากอะไรมากมายค่ะ ฝากกล้วยไปเครือหนึ่ง ส่วนต้นหอมเนี่ยเดี๋ยวไปเอาที่บ้านคุณแม่นะคะ เพราะว่าที่สวนน้องก้อยเนี่ยขายให้ลูกค้าหมดแล้ว คุณตาก็คือคนที่นั่งเก้าอี้นะคะ ไม่พูดไม่จาสักคำ เดินทางปลอดภัยนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะ